สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีสังเกตอาการระหว่างโควิด สิบเก้า กับไข้หวัดใหญ่ ต่างกันยังไง มาดูกันครับ อันนี้เป็นลักษณะของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มีหนามแหลมอยู่รอบๆตัวมัน ส่วนอันนี้เป็นเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับ ที่มีหนามรอบๆแต่ไม่ใช่หนามแหลมนะครับ มีรูปร่างคร่าวๆแบบนี้ครับ แตกต่างกันนะครับ ระหว่างเชื้อไวรัสโควิดและเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ในช่วงอาการของการติดเชื้อไวรัสระหว่างโควิดกับไข้หวัดใหญ่จะมีอาการคล้ายคลึงกันครับ เริ่มด้วยอาการไอ มีไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ซึ่งตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา เริ่มมีการระบาดหนักในประเทศอินเดียทั้งโควิดและไข้หวัดใหญ่ โดยที่เชื้อโควิดเป็นสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ส่วนไข้หวัดใหญ่เป็นสายพันธุ์ เอช สาม เอ็น สอง นะครับ ซึ่งอาการทั้งไวรัสไข้หวัดใหญ่และไวรัสโควิดจะคล้ายคลึงกันก็คือมีไข้ ไอ ปวดเมื่อยตามตัว เจ็บคอ น้ำมูกไหลเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันก็คือไวรัสโควิดจะมีเรื่องของการสูญเสียการรับรสรู้กลิ่นได้ ไวรัสโควิดทำให้ตาบวมแดงอักเสบหรือเกิดผื่นตามผิวหนังได้ ซึ่งไวรัสไข้หวัดใหญ่จะไม่มี และจุดที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งของเชื้อไวรัสโควิดหรือไข้หวัดใหญ่ก็คือระยะฟักตัวครับ ระยะฟักตัวของไข้หวัดใหญ่จะมีระยะสั้นกว่าคือ หนึ่งถึงสี่ วัน ส่วนระยะฟักตัวของโควิดเนี่ยจะยาวกว่าก็คือ สอง วันจนถึง สอง อาทิตย์นะครับ สิบสี่ วัน ทางศูนย์จีโนมของคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีได้ให้แยกแยะอาการระหว่างโควิดและไข้หวัดใหญ่ว่าต่างกันยังไงหลังจากที่ระบาดหนักในอินเดีย แต่ทั้งสองไวรัสนี้สามารถที่จะใช้ยาต้านไวรัสโมนูพิราเวียหรือแพ็กโลวิดในการช่วยลดอาการรุนแรงของทั้งสองโรคนี้ได้เหมือนกันนะครับ สรุปก็คือไวรัสโควิดกับไวรัสไข้หวัดใหญ่อาการเหมือนกันครับ ก็คือมีไข้ ไอ เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามตัว น้ำมูกไหลเหมือนกัน ต่างกันตรงที่โควิดอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียการรับรส การได้กลิ่น ตาบวม หรือเกิดผื่นขึ้นตามผิวหนังได้มากกว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่ และที่ต่างกันอีกอย่างก็คือระยะฟักตัวของไข้หวัดใหญ่จะสั้นกว่าโควิดนะครับ และทั้งสองโรคนี้สามารถป้องกันได้ด้วยการสวมแมสอย่างมิดชิด ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อยู่ห่างกัน